เรื่องนี้ไปดูการวิ่งที่วิ่งไปไปไหนไปดู
สวัสดีครับผม ชื่อประภัสคำคัดครับน้องผู้ชายได้วิ่งหนี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยวิ่งทำไมฮะวิ่งหนีครับวิ่งหนีไปขโมยของหรือว่ากระชากสร้อยเข้ามาเนี่ยไม่ได้กระชากครับเอาแล้วหนีอะไรอะหนีผึ้งฮะผึ้งตัวเล็กๆเนี่ยนะไม่ใช่ตัวเล็กๆผึ้งหลวงทั้งรังเลยอุ้ยตายแล้วตายแล้วไอ้น้องไอ้น้องวิ่งให้รอดวิ่งให้เร็ววิ่งให้รอดน่าสงสารจริงๆครับวิ่งหนีอยู่คนเดียวไม่มีใครเขารู้เรื่องด้วยเลยครับเขาเฉยกันหมดไม่รู้ว่าวิ่งไปไกลแค่ไหนครับเนี่ย เอาเอาเอาวิ่งกลับมาแล้วเอากลับมาแล้วตายตายปัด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 อยู่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่เอาล้มลงไปแล้วจะตายไหมเนี่ย โอ้ยเอาเสื้อปัดก็ไม่โดนตัวมันเอาเฮ้ยยังไงเนี่ยอุ้ยปัดปัดใหญ่เลยอุ้ยเอาจะรอดไหมจะรอดไหมไม่มีใครช่วยเลยโอ้เอานี่เขาโยนผ้ามาให้ผ้าจะช่วยอะไรได้อ่ะคลุมเลยค่ะคลุมเลยคลุมเลยเอาคลุมแล้วมันจะได้ผลเหรอมันต่อยทะลุผ้าได้นะเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยได้มั้งนิ่งไปแล้วผึ้งมันงงหรือว่าคนตายนิ่งขนาดนี้ ตายเปล่า เฮ้ยขยับแล้วยังยังยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับรอดแล้วรอดแล้วฮ่าสรุปว่าผึ้งงงครับรอดไม่น่าเชื่อไปดูกันอีกทีครับ น้องคนนี้ซวยจริงๆครับผึ้งหลวงแตกรังมาโอ้ยเจอน้องเข้าเลยไล่ขยี้ครับไม่มีใครช่วยเลยแล้วไม่ได้ไล่แป๊บเดียวนั้นไล่อยู่นานครับวิ่งไปครับนึกว่ารอดไม่รอดวิ่งกลับมาไอ้ผึ้งก็ไม่ยอมเลิกราวิ่งกลับมาใช้เสื้อสู้ครับ สู้ก็สู้ไม่ได้โอ้ยสู้ปัดปัดแล้วมันไม่ยอมล้มลงไปแล้วคิดว่ายอมโดนต่อยตายแล้วครับกรรมการโยนผ้าขาวให้ยอมแพ้ ไม่ใช่ เจ้าของบ้านสงสารครับเลยโยนผ้าขาวมาช่วยครับเจ้าตัวก็เลยเอาผ้ามาคลุมครับ ฝั่งผึ้งจะงงหรือว่าคนจะตายสุดท้ายกลายเป็นผึ้งงงครับคนไม่ตายแน่โอ้โหอยู่นิ่งๆเลยแล้วผึ้งงงครับผึ้งก็เลิกลาไปคนไม่ตายลุกออกมาได้ต่อไปถ้าใครเจอผึ้งต่อยให้เอาผ้าผืนใหญ่คลุมนะครับอาจจะรอดอย่างน้องคนนี้แต่น้องที่รอดก็ไม่ได้เจ็บเบาๆนะครับบวมไปทั้งตัวบวมทั้งหน้าทั้งตัวเลยต้องหามส่งโรงพยาบาล โอ้โหหวุดหวิดจริงๆครับเนี่ยครับนึกว่าจะแย่แล้วนะครับวิ่งหนีผึ้งทั้งลังมาครับนี่แหละครับวิ่งหนีผึ้งทั้งลังลุมต่อยมานึกว่าจะไม่รอดแล้วครับแต่รอดน้องคนนี้คงอยากจะถามผึ้งว่าคนอื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปต่อยทำไมเลือกมาต่อยฉันคนเดียวทำไม ต้องเป็นเรา
นึกอยากจะถ ทำไมถึงต้องเป็นเรา ทำไมต้องเป็นตัวเรา ต้องเป็นตัวเรา ตัวเราเรื่อยเลย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีผึ้งหลวงเกิดแตกรังแล้วน้องเลยโดนรุมต่อยวิ่งหนีไปทางไหนผึ้งก็ยังตามไม่หยุดก็เลยได้โยนผ้าให้น้องคลุมตัวแล้วเรียกอาสามาช่วยนำส่งโรงพยาบาลทันทีไม่เป็นไรมากแต่ก็โดนผึ้งต่อยไปหลายตัวทีเดียว
น่าจะเปลี่ยนชื่อจากผึ้งหลวงเป็นผึ้งเกเรนะ เพราะต่อยคนไม่มีทางสู้
ขอขอบคุณคุณวรพัฒน์คำขัดจังหวัดเชียงใหม่เรื่องคลุมผ้าหนีผึ้ง